สวัสดีตอนเย็น วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรนะ มีหมู มีกะหล่ำ แล้วก็มีแหนมทอด มีแหนม ก็จะเอาไว้ทอดแหละ ก็เราไปดูกัน มีหมูอยู่ครึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็กะหล่ำ วันนี้เราจะผัดกะหล่ำใส่หมูเนาะ กินง่ายๆค่ะ ตามสไตล์มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น ตอนแรกว่าจะใช้เสียงที่เราอัดเอง เดี๋ยวนี้ว่าดูแล้วความยาวของคลิปมันจะยาวเกินไป งั้นก็ต้องเอามาพากย์ เอาเราหั่นหมูเสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปหั่นกะหล่ำเนาะ กะหล่ำกะหล่ำ อันนี้หั่นแล้วเราก็ค่อยเอาไปล้างนะคะ คลิปตรงนี้น่าจะลืมปิดค่ะ เอาตามยถากรรมไปค่ะ ตามส-ตามสไตล์เราอะ ผิดผิดถูกถูกบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะ เรามือใหม่ ที่เราก็ตำกระเทียมนะคะ กระเทียม แล้วนี่เราก็ไปลากปิกนิกมาใกล้ๆ ไปเอากระทะนะคะ จุดเตาปิกนิกค่ะ บ้านเราใช้ปิกนิกค่ะ ไม่ได้ใช้เตาแก๊สเหมือนบ้านอื่นเขา ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมที่เราตำใส่ลงไป แล้วก็ค่อยใส่หมู หมูสามชั้นนะคะ ครึ่ง ครึ่งหนึ่งก็จะน้อยๆประมาณนี้แหละ ทำแค่พอน้อยๆค่ะ ทำเยอะพ่อบ้านก็จะบ่นเราอีก พ่อบ้านชอบบ่นว่าเราทำกับข้าวเยอะ เราก็รอให้กะหล่ำมันน่วมแล้วเราค่อยปรุงค่ะ อันนี้เราปรุงไม่เยอะนะคะ ใส่รสดีกับเอ่อผงชูรสพอค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปน้อยนึง ไม่น้อยนะคะ หวานเลยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ใส่กะละมังไปเลย เราก็จะไปล้างกระทะ ตั้งกระทะอีกรอบนะคะ ตั้งกระทะรอน้ำมันเดือด รอน้ำมันเดือดแล้วเราก็แกะแหนมออกจากถุงนะคะ รอนิดนึง รอน้ำมันเดือดก่อน พอน้ำมันเดือดเสร็จเราก็ใส่แหนมลงไปค่ะ แหนม อันนี้แหนมอะไรนี่ไม่รู้เหมือนกัน ก็บอกว่าแหนมย่าโม ลองมาลองดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ซื้อมาเมื่อเช้า อ้าว เราลืมหรี่ไฟเป็นไงล่ะ ไหม้สิครับ เกือบไหม้ครับ กรอบค่ะ กรอบ แต่ยังไม่ไหม้เนาะ ลด ลดไฟหน่อย แม่บ้านแม่เรือนก็อย่างนี้แหละ มันเมื่อมีผิดพลาดกันบ้างแหละ กรอบๆไม่ไหม้ เราจะไปทำอะไรที่มันหรูหรา เราก็ทำแบบตามสไตล์ของเราอะเนาะ <laughs> มันก็พอได้อยู่ ทอดแหนม โอเค แหนมก็จะเสร็จแล้ว นี่ มันก็ได้อยู่ ดูมันจะเกรียมๆไปนิดนึง เราก็จะมาทำน้ำพริกน้ำปลานะคะ พริกป่น น้ำปลา ผงชูรส น้ำมะนาว ปรุงเข้าไปค่ะ เอาไว้ราดข้าวนะ ราดข้าวสวยๆร้อนๆ ใส่น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้นะคะ คนๆๆก็เละก็เละ หน้าตากับข้าวเราก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ ผัดกะหล่ำเส้นทอดแหนม แล้วก็ น้ำพริก